สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผมมื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้ต้มแซ่บไส้อ่อนหมูครับพ่อแม่พี่น้องเอามาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกันแซ่บๆนำเก้งน้อยเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยข้าวคั่วครับหอมกลิ่นหอมมากโชยเลยพริกนี่อืมความเปรี้ยวกะเก้งน้อยก็ใส่มะขามเปียกแล้วก็ใส่มะนาวลงไปในต้มแล้วก็มีความเปรี้ยวขึ้นมาแล้วความนัวความเค็มอย่างเก้งน้อยก็ปรุงมาแล้วตอนต้มนะครับวันนี้ก็เอาแค่พริกผงข้าวคั่วนี่มีพริกแห้งคั่วพร้อมเลยพ่อแม่พี่น้องเลยใส่ลงไปเบิดโถ่อืมโอ้น้ำกระเด็นเลยพี่น้องเลยนี่ละกินแซ่บๆน้ำเก้งน้อยเด้อมาสดแซ่บๆน้ำกันครับโอ้ยเก้งน้อยก็ลืมใบพักพี่น้องเลยว่าอยู่ลืมหยังเดี๋ยวเก้งน้อยไปเอาใบพักมาใส่น้ำก่อนนะ <laughs> มาบาดนี้ใบพักครับ โอ้ยเก้งน้อยก็ลืมพี่น้องเลยว่าอยู่เป็นบ่มีความเขียวความหยังแท้วะลืมใส่ฮอตใบพักโอ้ยหอมขึ้นมาเลยอืมบ่ต้องมีแจ่วมีหยังแล้วกินจังซี่แหละนี่โอ้ยไอควันนี่ยังขึ้นอยู่เลยครับเห็นบ่อืมอืมกระเด็น <laughs> ขอโทษขออภัยครับต้มเปื่อยๆเลยอืมอืมสดมานี่สุดยอดเลยนี่เป็นขั่วขั่วไส้อ่อน อืม พริกแห้งคั่วหอมหอมครับ อืม มากินข้าวไหม อืม ไข่ใส่ บัวข้าวได้ครับเนี่ย อืม โอ้ยเหงื่อแตกออก มาสดของทอดน้ำเก้งน้อยแซ่บๆเลยครับนี่ แซ่บ เปื่อยๆนุ่มๆ อืม เก้งน้อยนี่คนขี้ฮ้อนครับ คนขี้ฮ้อน คนขี้เหงื่อ อากาศร้อนๆมีหยังน้อยๆก็เหงื่อออกแล้ว โอ้ เอาใส่ก่อน นี่นะ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ มีแฮง อืมน้องเอ้ย ก็ได้เมนู ต้มแซ่บไส้อ่อนหมูครับ โอ้แซ่บอีหลีเฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่า เก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่กับเมนูใดก็รอติดตามรอรับชมครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ